สำหรับท่านที่ต้องการที่ดินแปลงเล็กนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนาธรรมชาติลมพัดเย็นสบายแบบนี้แล้วก็วิวเขาใหญ่นะอันนี้ใช้มือถือ iPhone ก็พยายามซูมให้เห็นชัดๆแต่ดูข้างหน้านี่คือเขาอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ สวยบรรยากาศสวยมากๆเลยที่สำคัญนะคะ ประปาพร้อมนะ สวัสดีค่ะวันนี้แม่อุพามาดูที่ดินติดถนนลาดยางนะคะราคาถูกแปลงเล็กนะคะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาสามร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวานะคะราคาตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะความสวยงามของที่ดินแปลงนี้ก็คือนะคะจะเห็นเลยว่าเนี่ยค่ะเราล้อมรั้วคาวบอยให้ตามแนวถนนลาดยางตรงนี้เลยนะ ข้อเสียนะถ้าจะให้ดูกันตรงนี้เลยก็คือจะเห็นแนวเสาไฟฟ้านะมันก็จะอยู่ในส่วนของหน้าแปลงที่ดินแปลงนี้นะแปลงที่เป็นหนึ่งร้อยตารางวาสามร้อยตารางวานะคะส่วนแปลงที่เป็นสองร้อยตารางวาสองแปลงนั้นไม่ไม่เป็นไรนะก็คือถ้าเราได้ที่ดินแปลงนี้มาเราก็ต้องมาแจ้งย้าย ทางการไฟฟ้าเองแค่นั้นก็ไม่แพงนะคะแต่ว่าความดีก็คือเราได้ที่ดินแบบติดถนนอันนี้คือแม่อุ๊ด เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากเลยนะเพราะว่ารถเยอะมากนะคะแล้วก็ทางนี้ค่ะก็จะเข้าไป อบตวิหารแดงนะคะ อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะ อ่ะมาดูวิวนะตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิวเขาใหญ่หมดเลยนะแล้วก็ด้านหน้าของแปลงที่ดินเรานะคะจะเป็นที่นา นาข้าวซึ่งทำเป็นนาปีนะคะก็คือปีละครั้งนั่นเองนะคะแล้วก็มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังหมดเลยนะคะเหมาะสำหรับท่านที่อยากหาที่อยู่นะคะเป็นบ้านหลังเกษียณหรือจะทำธุรกิจอะไรก็ได้เนาะแถวนี้คืออยู่ในกลางชุมชนเลยนะคะไฟฟ้าสามเฟสหน้าแปลงนะคะตอนนี้นะคะว่างอยู่แปดแปลงนะมาเลือกดูเลยนะคะจะเอาทำเลหน้าติดถนนหรือด้านหลังนะคะก็ได้หมดเลยนะคะตั้งแต่ร้อยตารางวาหนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยตารางวาแล้วก็สามร้อยตารางวาเนาะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในค่ะ ค่ะตรงนี้อู้ก็อยู่ที่ตำบลวิหารแดงอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะคะ ปกติจะเห็นอู้อยู่ที่นครนายกใช่ไหมคะแต่แปลงนี้ค่ะติดกับอำเภอบ้านนาเพียงสองกิโลเมตรนะคะเป็นรอยต่อระหว่างสระบุรีกับนครนายกนั่นเองค่ะ แปลงนี้มีความสนน่าสนใจนะคะก็คือเนี่ยค่ะวิวเขา ใหญ่แบบนี้เลยทั้งเทือกเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ด้านหน้าก็เป็น นาข้าวตรงนี้จะเป็นนาปีนะคะทำนาปีละครั้งค่ะ ก็ยังมีต้นไม้ขึ้นแบบ ทั้งแปลงเลยนะคะเป็นบรรยากาศแบบท้องนานี่มาตอนสี่โมงเย็นนะคะบรรยากาศ ลมเย็นดีมากๆเลยนะคะแปลงนี้นะคะ จะมีด้านหน้าอยู่สี่แปลงนะตรงที่อู้ยืนอยู่นี้ก็คือจะ เป็นแปลงขนาดเล็กที่สุดนะคะติดกับเพื่อนบ้านหลังนี้ นะคะหลังใหญ่ๆหลังนี้เลย ค่ะ นี่มีเพื่อนบ้านหลังนี้นะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แปลงมุมนะคะ แปลงขนาดเล็ก ขนาด หนึ่งร้อยตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีแปลงแบ่งล็อกนะคะ ตามผังที่อูขึ้นให้เลยนะคะ เดี๋ยวอูขึ้นผังให้ เนี่ยค่ะ ที่ดินนะคะ ติดกับถนนหลักลาดยางแบบนี้เลย รถพลุกพล่านมากๆเลยนะคะ ที่ดินค่ะ ถมสูงกว่าถนนสิบเซนนะ ที่ดินถมสูงกว่าถนนสิบเซนเลย แล้วก็ทำรั้วคาวบอยให้ด้านหน้าแบบนี้สวยๆมากเลยนะคะ อันนี้เป็นปูนซีเมนต์นะคะ ทาสีขาว อันนี้ก็คือเป็นแปลงหนึ่งนะคะ ขนาดหนึ่งร้อยตารางวานะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแปลงขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ คือสามร้อยตารางวาติดหน้าถนนแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ อ่ะตรงนี้ก็คือ เป็นแปลงขนาด สามร้อยตารางวานะ อันนี้ให้ดูภูเขาแบบชัดๆด้านหน้าตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกต้นสะเดานะคะ มีมะพร้าว อยู่ในแปลงที่ดินนะ สำหรับยกบ้านนะ เป็นบรรยากาศ ที่สวยหรือว่าจะมาทำเป็น กิจการนะ ตรงใกล้ๆนี้ก็จะมีเป็น ศูนย์บริผลิตน้ำดื่มของชุมชนวิหารแดงนะคะตำบลวิหารแดงนะคะ หน้าแปลงเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ติดกับไฟฟ้าสามเฟสแบบนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ จะเห็นเลยว่า แปลงเนี้ยค่ะ แนวเสาไฟอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นแปลงอ ของเรานะคะ ก็จะอยู่นอกเสาไฟไปแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ก็คือโฉนดของเราก็อยู่ตามแนวรั้วเลยนะ แปลงนะคะ ขนาด สองร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาสองแปลงเดี๋ยวพาไปดูค่ะสำหรับท่านที่สนใจแปลงขนาดสองร้อยตารางวาแนะนำแปลงนี้นะคะ เอ สอง แล้วก็ เอ หนึ่ง นะคะ ก็คือ เอ หนึ่ง ติดเพื่อนบ้านนะคะ เอ สอง ก็จะติดถนนด้านหน้าแล้วก็ถนนกลางแปลงนะคะ แล้วก็ด้านหลังขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบตารางวานะคะสองแปลงนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะสามร้อยตารางวา แล้วก็หนึ่งร้อยตารางวานะคะ แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวาด้านหลัง ตรงนี้เป็นที่ดินใกล้กรุงเทพนะคะ พัฒนาแล้วแล้วก็ติดถนนลาดยางอยู่ในชุมชนนะคะ บรรยากาศสงบเงียบมากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ แปลงนี้แนะนำเลยเพราะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งพิกัดตาม location ที่ให้ไว้นะคะ แล้วก็ นัดดูแปลงที่ดินนะคะ ติดต่อแม่อู้ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปดนะคะด่วนๆนะคะ เพียงตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะแปดแปลงสุดท้ายค่ะ เจอแม่อู้ที่แปลงที่ดินค่ะ